สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผมนะครับ กับบรรยากาศยามแลงสวัสดีครับพี่ กับบรรยากาศยามแลงนะครับ เรียนของแปลกนะครับพอดีเพิ่นเอารถมาส่งนะครับ เป็นโฟล์คลิฟต์นะครับเป็นโฟล์คลิฟต์3คันนะครับ โอ้มีผู้ขับได้บ่น้อวันนี้เนาะ ว่าโอเคครับ โบขึ้นมา ถอยได้ปะครับ ถอยขอได้ปะ คันได้ถอยออกมาเลยครับ เดินหน้าออกมาก็ได้มันกลับด้วยอยู่นี่
มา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  โบมาแล้ว
พอดีเพิ่นเอารถมาส่งนะครับ ลองซื้อโฟล์คลิฟต์มาเบิ่งนะครับถ้าเดียวได้ขาย ถ้าเดียวพี่น้องเขาอยากได้นะครับ ออกหลายคันอยู่รถชุดนี้นะครับ ออก32คัน เดือนหน้าก็สิออกอีก90คันนะครับ แต่ว่าแนวแต่ของบ่ถนัดก็เลย เอาน้ำเพิ่นมาก่อน3คันนะครับ เอาเขาไปลงหลังบ้านนะครับเอาเขาไปลงหลังบ้าน หน้าบ้านถนน มันที่ ลงยากอันตรายเนี่ยจักหน่อยนะครับ เอาเขาไปลงหลังบ้าน ลองเหรียญของแปลกเบิ้งพี่น้องนะครับลองเหรียญของแปลกเบิ้ง แล้วมันจอดกัน ถอยเลย ถอยเลยพี่ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยครับ ขอบคุณครับ ไปเลยครับไปเลย ไปเลยไปเลย เทื่อแรกนะครับเทื่อแรกที่ล่อง เอาโฟล์คลิฟต์มาขายเบิ้งนะครับ บ่รู้ว่าตลาดแถวบ้านเฮามันเป็นจังได คันบ่ได้ขายก็คือเดียวไว้แต่ใช้ คันนี้ก็ห่างแล้วนะครับคันนี้ก็ห่างแล้ว พอดีกับบ่มีโฟล์คลิฟต์ใส่ ก็เลยสั่งเพิ่นมา3คันนะครับ เป็นยี่ห้อลินนะครับ โฟล์คลิฟต์ยี่ห้อลิน งามอยู่นะครับ เก่าโรงงาน ใส่งานแค่3 ปีนะครับ เอาโผล่มาลองมึงกันนะเห็นว่าเนี่ย ห้วยขันแขนเงาเอาไว้แต่ใส่ จากมืดเนี้ยนะครับจากมืดเนี้ยอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ เกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเกือบ ทุ่มหนึ่งแล้ว มื้อนี้ไปซื้อรถ6 ล้ออยู่ อุดรนะครับว่าที่เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ลงนะครับ พอดีทีมงานเพิ่นขอซื้อกลางอากาศ ก็เลยบ่ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ก็มีเข้ามาใหม่อยู่นะครับ6 ล้อนั่น คันนั้นก็หัวก็มาหอดวางแรงนั่นนะครับเป็น115แรง NPR นะครับ มืออื่นก็สิมี110แรงนะครับมี110แรงหัวเหลี่ยมเขาอีกตัวหนึ่งนะครับ มื้อนี้ไปเบิ่งดำ115แรง ว่าสิไปเอาดำ115แรง2คัน แต่ว่า บ่ได้ขับออก จากเฮียนเจ้าของเก่าเพิ่นเลย ทีมงานเพิ่นขอแบ่งปันไปก็เลยให้เพิ่นไปนะครับ115แรงดำ เราได้เอากุญแจมาให้นำบ่ได้
มีอยู่ครับ
บ่ว่าแม่นเราลืม
มา
บ่นึกว่าแม่นเราลืมย้ำเราอยู่มันเด้อ
โทรหาเราบ่ติดแล้วว่าเราสิฝากอิหยังฝากเขาฝากหยังไป
บ่
ที่รังสรรค์แม่ติดต่อเราได้บ่
เอาเว้ากันอยู่นี่ล่ะเมื่อกี้น่ะ
โทรบ่ติดแล้ว
เอ้า แสดงว่าตอนเจ้าโทรหาข่อยนั่นเจ้าโทรหาเราน่ะเราเว้ากันกับข่อยว่าข่อยวางสายเราเจ้าโทรซ้อนไหม
โทรมาแล้ว
เออ มาลองเบิ่งโฟล์คลิฟต์นะครับหาเดียพี่น้อง ทางเฮาอยากได้ไปใส่จักคันนะครับ ตามที่ผมไปเบิ่งตามที่ผมได้ ขี่เบิ่งได้ลองใส่ก็ ถือว่ารถใหม่อยู่นะครับ เป็นรถใหม่เลย ซ้ำรถใหม่ล่ะ ซ้ำรถใหม่นะครับซ้ำรถใหม่เลยเพราะว่าเพิ่นใส่งานแค่3 ปีแล้วเพิ่นประมูลออกเลยนะครับ เป็นยี่ห้อลิน ผมก็บ่ค่อยมีความรู้นะครับแต่ว่าผมได้ถามผู้ที่เพิ่นเก่งเรื่องรถโฟล์คลิฟต์นะครับ เพิ่นว่ารถตัวนี้นี่ ใช้ อะไหล่ของเครื่องนะครับใส่ตัวเดียวกันกับของยันมานะครับ กับไอ้ของยันมา ซึ่งหาได้ตามตลาด แถวบ้านเฮานะครับ อะไรหาง่ายเว้าง่ายๆโลดนะครับอะไรหาง่าย เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นเอาลงกันนะครับมื้อรุ่นก็จั่งสิได้มาถ่ายเบิ่งรายละเอียด ให้ทุกท่านได้เบิ่งกันนะครับ เพราะว่าผมก็บ่เก่งปานใดเรื่องรถพวกนี้นะ พอดีโฟล์คลิฟต์อยู่อู่มันฮ้าง แล้ว อ้ายชายอยู่ทางกรุงเทพเลา ซ่อมรถโฟล์คลิฟต์นำโรงงานนะครับเลาก็เลย ส่งมาให้เบิ่งก็เลยว่าเดี๋ยวเอามาใช้ เลาก็เลยฝากมาขายนำนะครับฝากมาขายนำ เดือนนี้ออก32คันนะครับเดือนนี้ออก32คันแต่ว่าผม ขอเล่ามาลองขายเบิ่งจัก2คันก่อนนะครับ แต่ว่าเดือนหน้าออกอีก90คันนะครับ เพื่อแถวบ้านเฮามันขายได้ ก็บ่มีความรู้นะครับบ่มีความรู้เรื่องรถพวกนี้เลย ในเรื่องของราคานะครับในเรื่องของราคาเดี๋ยว ให้หูแจ้งตาใสกันเดี๋ยวผมจะมาถ่ายวิดีโอลงแล้วก็บอกราคากับ พี่น้องนะครับ แต่ว่าตามที่ผมไปเห็นอยู่หน้างานนั่น ผมว่ารถนี่ซ่อมรถใหม่นะครับแต่ละคันนี่ ซ่อมรถใหม่เลยเพราะว่าเพิ่นใช้ ในเฉพาะโรงงานนะครับ
เรียกมัน
ไม่ยังน้ำมันก็ว่าเติมมาให้เดียว <laughs> น้ำมันก็ว่าเติมมาให้เดียวแต่นอก อันนี้ขอเล่ามา อันนั้นมันหน่อยโพดอันอยู่ตัวรถมันหน่อยโพดก็เลยขอเล่ามา หมอแบบนั้นปุ้ย
ว่า ว่าช่วยเอาหนาครับมันไปไหม
หางหลังตรงยังไงล่ะ
ตีนขวาเหยียบไปตีนขวาเหยียบเบรกไป
หางหลังตรงเด้อ
เหยียบไปอีกแค่นั้น เหยียบลงไป ไปมาเนี่ย ไปทางใต้
เนี่ยครับมันทางได้
ไปเลยไปเลยไปเลยออกเลยออกเลยไปเลย ไปเบรกไปเบรก ไปไป เอาเบรกไปเบรกไป
ว่าแม่นี่หาพี่หาพี่
ไม่ได้ไม่ได้ผมนี่น่ะ
ว่าได้นี่โต๊ะนี่เนี่ยหาพี่ โอ้แม่ไม่ได้หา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 ข่อยเนี่ย มันบังคับหลังมันไม่ได้บังคับหน้า มันบังคับล้อหลัง หมุนล้อหลังมันได้หมุนล้อหน้า ลงมาลงมารถไฟที่เกี้ยนกันว่าเชื่อนะ เขาที่เกี้ยน
เฮ้ยกระทักไม่เราถึงเลย
พอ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  ตอนนี้เดี๋ยวเขาไปเย็ด ที่เขาไปหยัง
เอาไว้กดน้ำ
โอ้ยเล่าแกลงมาก่อน
ทางไหนพอ มาเมืองโฟกลิฟต์เดี๋ยว มาเมืองรถโฟกลิฟต์
ว่าลูกชายเอารถมาส่งหลังมันบ่บังคับล้อหน้า เวลาเขาหมุน
เลยมาเบิ่ง
จ้า เอาหัวจะมาหอดว่างหันนี่ล่ะ
ลูกชายโทรมาบอกว่ารถผมมาฮอดแล้วเด้อ
จ้า
เลยมาเบิ่ง
โอ้ยนั่นตีสิโคกเรียกก่อน
นี่เราเอื้อนพวกเดียว
เนี่ย เฮ้ยเกิดมาผมไม่เคยเห็นเนาะ
ครับเห็นว่าอะไร
นะ
ลงน้ำแข็งแล้วใส่เลย เฮ้ยไปลงน้ำแข็งให้ความมัว
มาละเตะ เดี๋ยวไป
ไปแจ้งไป คนถามว่าได้แจ้งไปก็ไปแจ้ง
เดี๋ยว
สร้างรถพ่อได้สร้างมันผิดเหรอที่เนี่ย ว่ายังไง เขาฝากของมาให้มาเอา ไปเอาเราไปเอาของเขาฝากของมาให้
ว่า
คนไหนที่แม่นี่ เพี้ยนแม่นี่
มาจากตลาดเนี่ย มาแต่เย็น
ไปด่านไปด่าน แล้วก็คืออะไรล่ะ เดี๋ยวอันนี้ถอยเอาเนี่ย
ไป
ฟังเล่าคุณยาคุณยาเรียน ฟังเล่าอยู่นะ
คนยักษ์
ไม่ได้นั่งก็ไหนของที่จบ
คนไหนลูกคนได้ คนได้ โอ้ คนได้มีนี่กันเนาะ
คนยังรอเนี่ย สาม
ผู้ที่สามแล้ว
อ๋อ
คำถามเรียนเนี่ย
คนเข้าฟ้า
บอกแล้ว
ไปเลยไปเลยไปแล้ว สองคนเนี่ย
เป็นหนุ่ม
สามจ้ะ
หลังคน หลังคน
ขึ้นมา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  ไปเลยไปเลยไปเลย
ค่อยๆลูกค่อยๆค่ะ
ขึ้นมา
มาได้ยี่ดอกมาเลยมาเลยมาจับขึ้นดอกของมารอด ไปขึ้นทางลำมีลำไรมันกว้างเลยกัน มาเลย มาเลย
ไอ้มาเนี่ย ของฝากนะ
เรามากับใครอ่ะ
มาคนเดียวค่ะ
ไปคนขับอ่ะ
นั่นล่ะ
คุณบอก
แม่
มาคนเดียว เขาสร้างไปครับ มึงเฮ็ดเป็นบ่ล่ะสร้าง
บัวเราไม่เคยขับเรากำลังลอง ว่าอะไรวะ